สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาแกะซองสุ่มอันนี้หนูไปซื้อมาอันละห่อละสิบบาท สิบบาทจะได้อะไรคุ้มไหมนะ มาเปิดดูกัน ไม่รู้ว่าจะคุ้มไหมนะ หนูเชื่อมันจะไม่ค่อยคุ้มอะแต่หนูเห็นมันน่ารักดีเลยลองซื้อมา ทุกคนสิบบาทมันจะคุ้มไหมต้องเปิดยากแท้อะไรอะโอ้โหสกุชชี่เฮ้ยอันนี้เหมือนของจริงเลย ใช่ไหมเฮ้ยไม่ถึงอันนี้ด้วยค่ะเฮ้ยทำไมเป็น อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ แต่ในกล้องน่าจะเห็นเป็นสีเขียวอะอ่ะ นี่นะคะเป็นสีชมพูนะ เอาเอฟเฟกต์ออกไป นี่ก็ก็สิบบาท อันละห้าบาทใช่ปะโอเคค่ะ